เทวทัตตวัตถุอันว่าเรื่องของพระเทวทัตมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารัพะทรงปารภคันธารกาสาวลาพัง ซึ่งการได้ซึ่งผ้าอันบุคคลย้อมแล้วด้วยน้ำฝาดอันบุคคลนำมาแล้วจากแคว้นชื่อว่าคันธาระ เทวทัตตสาแห่งพระเทวทัตราชคเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์กเทสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า อนิกะสาโวอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดารสมัยเยในสมัยเอกสมิงหนึ่ง อัครสาวกาอันว่าพระอัครสาวกทั้งหลายทเวสอง อาทายะพาเอาแล้วปริวาเร ซึ่งบริวารทั้งหลายปัญจสเต500ปัญจสเต500อัตโนของตน อาปุชิตวาทูลอำลาแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอคมังสุได้ไปแล้วราชคหังสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์เชตวนโต จากพระเชตวัน ชนานว่าชนทั้งหลายราชคหวาสิโนผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์โดยปกติทเวปิสองคนบ้างตโยปิสามคนบ้างพหูปิมากคนบ้าง หุตวาเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันอทังสุได้ถวายแล้วอาคันตุกะทานัง ซึ่งทานเพื่อภิกษุผู้จรมา อัฏฐครั้งนั้นเอกเทวสังในวันหนึ่งสารีปุตโตอันว่าพระสารีบุตรอายสมาผู้มีอายุกโรนโต เมื่อกระทำ อนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนา เทเสสิแสดงแล้วธรรมังซึ่งธรรมเอวังอย่างนี้ว่า อุปาสกาดูก่อนอุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลายเอโกปุคโลอันว่าบุคคลคนหนึ่งเทติย่อมถวายทานังซึ่งทานสยังเอง นะสมาทเปติย่อมไม่ชักชวนปลังปุคลังซึ่งบุคคลอื่น โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นลภติย่อมได้โภคะสมทัง ซึ่งความถึงพร้อมแห่งโภคะ โนลภติย่อมไม่ได้ปริวาระสมทัง ซึ่งความถึงพร้อมแห่งบริวาร นิพตะนิพตัฏฐาเน ในที่แห่งตนบังเกิดแล้วบังเกิดแล้ว เอโกปุคโลอันว่าบุคคลคนหนึ่งสมาทเปติย่อมชักชวนปรังปุคลังซึ่งบุคคลอื่นณเทติย่อมไม่ถวายสยังเอง โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นลปติย่อมได้ปริวารสมทัง ซึ่งความถึงพร้อมแห่งบริวาร โนลปติย่อมไม่ได้โภคะสมทัง ซึ่งความถึงพร้อมแห่งโภคะ นิพพตะนิพพตฐาเนในที่แห่งตนบังเกิดแล้วบังเกิดแล้ว เอโกปุคโลอันว่าบุคคลคนหนึ่งณเทติย่อมไม่ถวายสยังปี เองบ้างณสมาทเปติย่อมไม่ชักชวนปุคลังซึ่งบุคคลปรังปีอื่นบ้าง โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นณลปติย่อมไม่ได้กุชิปูรัง ซึ่งอาหารสักว่าอันยังท้องให้เต็ม กุญชิกะมัตตังปีแม้มีน้ำข้าวเป็นประมาณอนาโถเป็นผู้ไม่มีที่พึ่งนิปปัจจโยเป็นผู้ไม่มีปัจจัยโหติย่อมเป็น นิพพตะนิพพตฐาเนในที่แห่งตนบังเกิดแล้วบังเกิดแล้ว เอโกปุคโลอันว่าบุคคลคนหนึ่งเทติย่อมถวายสยังปีเองบ้าง สมาทเปติย่อมชักชวนปุคลังซึ่งบุคคลปรังปีอื่นบ้าง โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นลปติย่อมได้โภคะสัพทางจะเอวะ ซึ่งความถึงพร้อมแห่งโภคะด้วยนั่นเทียวปริวาระสัมปทางจะ ซึ่งความถึงพร้อมแห่งบริวารด้วย อัตภาวะสเตปี ในร้อยแห่งอัตภาพบ้าง อัต ภาวะสหัสเสปี ในพันแห่งอัตภาพบ้าง อัตตภาวะสตสหัสเสปีในแสนแห่งอัตภาพบ้าง นิพพตะนิพพตฐาเนในที่แห่งตนบังเกิดแล้วบังเกิดแล้ว อิติดังนี้ ปัณฑิตปริโสอันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตเอโกคนหนึ่งสุตวาฟังแล้วตังธัมมังซึ่งธรรมนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่า โพแนะท่านผู้เจริญธรรมเทศนาอันว่าการแสดงซึ่งธรรม อัจฉริยาวตะน่าอัศจรรย์หนอ สุขากรณังอันว่าเหตุแห่งความสุขเถเรนะอันพระเถระกติตังกล่าวแล้ว มยาอิมาสังทวินังสัมปตีนัง มินิพพาธนกะกัมมังกาตุง อันว่าอันเรากระทำซึ่งกรรมเป็นเหตุยังสมบัติทั้งหลายสองเหล่านี้ให้สำเร็จ วัตติย่อมควรอิติดังนี้ นิมันเตสีนิมนต์แล้วเถรังซึ่งพระเถระวจเนนะด้วยคำว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคณาทาขอจงรับภิกขังซึ่งภิกษาไมหังของข้าพเจ้าสเวในวันพรุ่ง อิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสกอโถอันว่าความต้องการเตแห่งท่านภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลายกิตเกหิมีประมาณเท่าไร อิติดังนี้ อุปาสโกอันว่าอุบาสกปุชีถามแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปณะก็ ปริวาราอันว่าบริวารทั้งหลายโวของท่านทั้งหลายกิตกามีประมาณเท่าไรอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสกปริวาราอันว่าบริวารทั้งหลายไมหังของเรา สหัสสามตามีพันเป็นประมาณอิติดังนี้ อุปาสโกอันว่าอุบาสกอาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหนว่าท่านทั้งหลายคณาถาขอจงรับภิกขังซึ่งภิกษา สัทธิงกับสัพเพหิปริวาเรหิด้วยบริวารทั้งหลายทั้งปวง เอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระนิมันตนางยังคำนิมนต์อธิวาเสสิให้อยู่ทับแล้ว อุปาสโกอันว่าอุบาสกจรันโตเที่ยวไปอยู่นครวีทิยัง ในถนนในเมือง สมาทเปติชักชวนแล้วว่า อมตาตาแน่พ่อและแม่ทั้งหลาย ภิกขุสหัสสังอันว่าพันแห่งภิกษุมยาอันเรานิมันตนังนิมันติตังนิมนต์แล้ว ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายสักกิสถาจากอาทาตุงเพื่ออันถวายภิกขังซึ่งภิกษา ภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายกิตกานางมีประมาณเท่าไร ตุมเหนว่าท่านทั้งหลายสักกิสถาจากอาทาตุงเพื่ออันถวายภิกขังซึ่งภิกษา ภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายกิตกานังมีประมาณเท่าไรอิติดังนี้ มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวาย ภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายทัสนัง10มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวายภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายวิสติยา20มะยังอันว่าเราทั้งหลายทัสสามะจักถวาย สัตสะแก่ร้อยภิกขุนางแห่งภิกษุทั้งหลายอิติดังนี้ ปโหนกะนิยาเมนะ โดยการระบุซึ่งภิกษุผู้เพียงพอ อัตโนแก่ตนอัตโนแก่ตน อุปาสโกอันว่าอุบาสก วัตวากล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นมะยังอันว่าเราทั้งหลายกตวากระทำแล้ว สมาคมังซึ่งการมาพร้อมกัน ฐานเนในที่เอกสมิงแห่งหนึ่ง ปจิสามะจักหุงต้มเอกโตวะโดยความเป็นอันเดียวกันเทียว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายสัพเพทั้งปวง สมาหรธา จงนำมาพร้อมวัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลาย เตละติละตันดุละสปิภานิตาทีนี้ มีน้ำมัน และงาและข้าวสารและเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้น อิติดังนี้ มนุษย์เสยังมนุษย์ทั้งหลายสมาหราเปสี ให้นำมาพร้อมแล้วฐาเนในที่เอกสมิงแห่งหนึ่ง อาถาครั้งนั้นกุตุมพิโกอันว่ากุดุมพีเอโกคนหนึ่ง ทัตวาให้แล้วคันธารกาสาวะวัถัง ซึ่งผ้าอันบุคคลย้อมแล้วด้วยน้ำฝาดอันบุคคลนำมาแล้วจากแขวนชื่อว่าคันธาระสตะสหัสสักขณกัง อันมีราคา100,000อาสาอุปาสกัสสะแก่อุบาสกนั้น อาหะกล่าวแล้วว่าสเจถ้าว่าทานวัตตังอันว่าวัตถุอันเป็นไปในทาน เตของท่านณปโหติ ย่อมไม่เพียงพอไซ ตวังอันว่าท่านวิสัชเชตวาสละแล้วอีทางวัฏถังซึ่งผ้าผืนนี้ ยังวัตถุ อันว่าวัตถุใด อูนางเป็นของพร่อง โหติย่อมเป็น ตังวัตถุงยังวัตถุนั้นปุเรยาสีพึงให้เต็มสเจถ้าว่าทานวัตตังอันว่าวัตถุอันเป็นไปในทานปโหติย่อมเพียงพอไซ ตวังอันว่าท่านอิจสีย่อมปรารถนา ทาตุงเพื่ออันถวายขึ้นทาตุงมาตัวหนึ่งนะครับ ยัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุใด ทเทยาสีพึงถวายภิกขุโนแก่ภิกษุ ตัสสะรูปนั้นอิติดังนี้ ตถาในการนั้น ทานวตังอันว่าวัตถุอันเป็นไปในทาน สัพพังทั้งปวง ตัสสะอุปาสกัสสะของอุบาสกนั้นปโหสิเพียงพอแล้ว กินจิวัตถุอันว่าวัตถุไรไรอูนางนามะชื่อว่าเป็นของพร่องณอโหสิไม่ได้มีแล้ว โสอุปาสโกอันว่าอุบาสกนั้นปุชิถามแล้วมนุษย์เสซึ่งมนุษย์ทั้งหลายว่าอนัคกาสาวังอันว่าผ้าอันบุคคลย้อมแล้วด้วยน้ำฝาดอันหาค่ามิได้ อิทางผืนนี้ กุตุปิเกนะอันกรุมพีเอเกนะคนหนึ่งวัตวากล่าวแล้วเอวังนามะ ชื่ออย่างนี้ที่นางให้แล้ว ทานวัตตังอันว่าวัตถุอันเป็นไปในทาน อติเลกังเป็นของเหลือเฟือชาตังเกิดแล้ว มะยังอันว่าเราทั้งหลาย เทมะจะถวายอิทางวัดถังซึ่งผ้าผืนนี้กัสสะแก่ใครอิติดังนี้ เอกเจมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายบางพวก อาหังสุกล่าวแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายเทมะจะถวายวัดถังซึ่งผ้าอิทางผืนนี้ สารีปุตตเถระสาแก่พระเถระชื่อว่าสารีบุตรอิติดังนี้ เอกเจมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายบางพวก อาหังสุกล่าวแล้วว่า เถโรอันว่าพระเถระ สัสสะปริปากะสมเยอาคันตวาคมณสีโลตรงนี้รวบแปลนะครับ เป็นผู้ มาแล้ว ในสมัยเป็นที่แก่รอบแห่งข้าวกล้า ไป เป็นปกติ โหติย่อมเป็น เทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตสหายโยเป็นสหาย มังคลามังคะเลสุในที่อันเป็นมงคลและไม่เป็นมงคลทั้งหลาย อัมหากังของเราทั้งหลายหุตวาเป็น ปฏิทิโตตั้งอยู่เฉพาะแล้วนิจจังเนืองนิดอุทกะมณิโกวิยะราวกะอันว่าหม้อแห่งน้ำมะยังอันว่าเราทั้งหลายเทมะจะถวายตังวัดถังซึ่งผ้านั้น ตัสสะเทวทัตตัสสะแก่พระเทวทัตนั้น อิติดังนี้ กถายปีแม้ครั้นเมื่อวาจาเป็นเครื่องกล่าว สัมปหุริกายะ อันมากพร้อม สมานายะมีอยู่ มนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายวัตตาโรผู้กล่าวว่า วัฏถังอันว่าผ้าอีทางผืนนี้อัมเหหิอันเราทั้งหลายทาตพังพึงถวายเทวทัตตสาแก่พระเทวทัตอิติดังนี้ พหุตราเป็นผู้มากกว่าอเหสุง ได้เป็นแล้ว อาทาครั้งนั้นมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย อทังสุได้ถวายแล้วนางวัฏถังซึ่งผ้านั้นเทวทัตตสาแก่พระเทวทัต โสเทวทัตโตอันว่าพระเทวทัต ชินทิตวาตัดแล้วตังวัฏถังซึ่งผ้านั้น สิบพิตวาเย็บแล้วระชิตวาย้อมแล้วนิวาเสตวานุ่งแล้วปารุปิตวาห่มแล้ววิจรติย่อมเที่ยวไป มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายที่สวาเห็นแล้ว ตังเทวทัตตังซึ่งพระเทวทัตนั้น วทิงสุกล่าวแล้วว่า อิทังวัฏถังอันว่าผ้านี้อนุชวิกังเป็นผ้าสมควรเทวทัตสาแก่พระเทวทัตโหติย่อมเป็นณหามิได้ อิทางวัฏถังอันว่าผ้านี้อนุชวิกังเป็นผ้าสมควร สารีบุตรเถระสาแก่พระเถระชื่อว่าสารีบุตรโหติย่อมเป็น เทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตนิวาเชตวานุ่งแล้วปารุปิตวาห่มแล้ว วัดถังซึ่งผ้าขึ้นวัดถังมาตัวหนึ่งนะครับ อนุชวิกังอันไม่สมควรอัตโนแก่ตนวิจรติย่อมเที่ยวไปอิติดังนี้ อาทาครั้งนั้นภิกขุอันว่าภิกษุทิสาวาสิโก ผู้มีอันอยู่ในทิศเป็นปกติเอโกรูปหนึ่ง คันตวาไปแล้วสวัตถิงสู่เมืองชื่อว่าสวัตถีราชคหาจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์ วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา สัทธารากตะปฏิสันถาโร ผู้มีปฏิสันถานอันพระศาสดาทรงกระทำแล้ว สัทธาราปุชิโต ผู้อันพระศาสดาตรัสถามแล้ว ภาสุวิหารังซึ่งการอยู่สำราญ อาคสาวกานังแห่งพระอัครสาวกทั้งหลายทวินนางสองอโรเจสีกราบทูลแล้วประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วตรงนี้เป็นประวัติงนะครับ ต่างนั้นสัพพังทั้งปวงปทายะจำเดิมอาทิโตแต่ต้น สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขุดูก่อนภิกษุ โส เทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตนั้นทาเรติย่อมทรงไว้วัฏถังซึ่งผ้า อนนุชวิกังอันไม่สมควรอัตโนแก่ตน อิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียวณโขหาไม่ได้แล เทวทัตโตอันว่าเทวทัต ทาเรสีเอวะทรงไว้แล้วนั่นเทียววัฏถังซึ่งผ้า อนนุชวิกังอันไม่สมควรอัตโนแก่ตนปุเพปิแม้ในการก่อน อิติดังนี้ อาหริทรงนำมาแล้ววัตถุงซึ่งเรื่องอตีตังอันล่วงไปแล้วว่า